เสียสมอีกแล้ว เสีย
โก้
นี่ครับพี่น้องนี่หู้นี่
ออกฤดู
มั่นใจเลยหู้นี่อยู่แท้นบ่
อยู่
เอาอยู่สิ
ไม่ได้เสียบก็เสียบให้เบ็ดมันโผล่มาหน่อยนึงนะครับเด้อ ประมาณนี้ครับผม
ขวดน้ำมัดเสียก ย้อนลงไปเลย โดนมาพี่มันกิน
ย่างกลับมาก็กินแล้วนี่
ไม่ ว่านั่งจอบมันอยู่นี่รถ
เอาคืออะไรจังสิ
ฮะ หูสั้นเนาะ
สั้น
อ๋อ ตัวใหญ่เลยนี่ตัวนี้
ตัวใหญ่ปานใดดอก พอดีงามๆ นี่แหละ โอ้โห
เนี่ย ไอ้อิหยังกับหัวใจไก่
ไก่
แปลวมันบ่น่ะ
นี่หัวขึ้นให้ ดัน กลับมาที่รถไป
เดี๋ยวจังกลับมายามครับ หลังแรก
เรื่อยๆ ก่อน
หลังแรก นี่ครับ ไม้เฮามื้อนี้สิใส่หาฮูเลาะคลองนี่แหละครับ ไป พอเฮาก็ใส่ไปเรื่อยครับ
ดอกคะน้าเพิ่นครับ เพิ่นให้เอาออกให้
ฮูหยังนั่นอยู่ตีนเจ้า หูจังนี้มันใหญ่คัก
เว้ย หูใหญ่ หูเอียนครับ เดี๋ยวเห็นเพิ่นว่าเป็นหูเอียนมันสิสะดุดตาเฮาโลดดอก
นี่พี่น้องเบ็ดครับ ขวดน้ำมัดเชือก เอาหลังนี้คือบ่มีเชือก
เออ แล้วอันกูก็ดึง
มีแต่ขวดน้ำ
อันกูก็ดึงออก เพราะว่ามันติดเอียนกูเอาออก ย่างไปเลย
ย่างหาน้ำคลองหลอดนี่แหละครับ นี่เด้หมด แม่นบ่นี่ โอ้ ปู
เบิ่งหูมัน คันหูมันเสียงออกมาข้างนอกน่ะเป็นหูเอียน
บ่
เสียงออกมาลงน้ำมัน มันเสียกเข้าไปข้างในใน คันแท้น่ะอย่าไปจกมัน
โอ้ย บ่แม่นดอก หูปู เห็นห้อยตีนมันอยู่
นี่อยู่รอนี่มันสิมีหูเอียน บ่เบิ่งหาเบิ่งดี เพราะว่ามันน้ำมันหัวไปข้างหน้า ข้างฝั่งพุ่นอยู่ จ้าลองมาเคลียร์เบิ่งหูนี่จ้านี่ นี่ เพราะว่าน้ำมันหัวไปข้างหน้าเขาเจ้า
นี่
พี่หูนี่ หูที่เงาหญ้านี่ เห็นบ่น่ะ ว่าหูมันลงมันแต่เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เฮ้ย
นั่นน่ะ จงโป้งอยู่เงาหญ้าแห้งๆ นั่น
นี่น่ะ
เออ เอามือล้วงๆ เบิ่งว่าหูมันลงมาหาน้ำบ่
บ่แม่น
เบิ่งให้ดีซะก่อน มันสิมีหูลงมาหาน้ำบ่ จกเบิ่งเลย
โอ้ยบ่แม่นไอ้มอด หูบ่เกี้ยง
เกี้ยงบ่เกี้ยงก็บ่เป็นหยังมึงเบิ่งซะก่อนว่าหูมันไปทางไหนมันลงหาน้ำบ่บางทีมันก็มาอยู่หูอีปู
โอ้ยดินแกนพวกพุ่นน่ะหูเขากันแท้พุ่น
เบิ่งทางใต้ดูจกลงทางใต้ดู
อีแล้วก็สิล่วงไปใส่พุ่น
โอ้ยหูเอียนตัวนั้น
หึ
หูเอียน
เอียนในหูกูบ่ได้ลงน้ำมันบ่มีน้ำ
มันหาเบิ่งบ่ดีๆเนี่ยไปสัญญาไปกูไปเบิ่งเอง
เดี๋ยวโอ้ล้างมือก่อน มาแต่พ่อหู้ครับ มาแต่พ่อหู้นี่มันได้โตรถ ดึงดึงดึง หมายคลองหลอด
เออเห็นหูใต้น้ำมันเจอหูง่ายเลย
เดี๋ยวหุ่นบ่แม่นติ
สะดุดตาเหรอหูเอียน
นี่เด้หูในน้ำ
ไหน
นั่นไหม
ไหนเห็น
นั่น เงาไหมไหม
แม่น
หูในน้ำไหม
แม่นแม่น หูปูขนมไม้สัตว์
หาบ่เป็นดอกหูเอียน ต้องให้เซียนเพิ่นหา อุ้ย อันนี้หูกะปูบ่นี่ บ่แม่นขี้เอียนบ่
เรื่องนี้กี่ก้อนเนี่ย
อุ้ย มื่นตัว มื่น มื่นตัวกันแท้
เอียนเป็นหูหน่อย หูเอียนหน่อย
มึงที่เฮาไปเอาบวมแรกเอาอันเดียว ฮะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหูอยู่
ที่เฮาไปเอาบวมแรกอยู่หั่นมันอันนี้หรอบ่
บวมกูไปเอามื้อนั้นก็ได้เจ็ดตัวอยู่หั่น หูลงมาหาอยู่ แต่บางมื่นจะไปยกไปหลาย
บ่แม่นดอก
มันกลมๆ อยู่ไหม ไปไป โอ้ยเห็นน้ำของน้ำมันไง เอียนเนาะจะเอียนหน่อยนึงตัวน้อยๆนึง
น้อยก็เอาตัว
หน่อยโคตร ปากมันจะบ่ล้มเบ็ดกูเว้ย
นี่ใส่อีกจักหลังไปนี่ นั่นน่ะนั่นน่ะหูปูสิ
แต่กูน้อยกูเห็นหูกูเห็นหูเลยใส่
ฮะ นี่ เหลี่ยมๆอยู่
โอ้โห
โอ้ยมันบ่อยู่หรอกไอ้มอดเพิ่นฉีดยา
เฮ้ย
นี่แหล้ว
อยู่จังในมือน่ะกูก็เอาไปสองตัวแล้วอยู่นี่
เพิ่นฉีดยา
กูเห็นอยู่ใต้น้ำอยู่ใส่บ่มึงกูบอกว่าช่วงพุ่นกูว่า
ว่าจะฉีดยามันบ่อยู่แล้ว
โอ้โห งานมันจะได้ให้มันส่งไปมันสั้นมาก นะเขาอยู่ได้
นักล่าปลาไหล พ่อจังหู้ไปนี่ ทีมงานนักล่าปลาไหล